กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับผมครับ คลิปนี้เด่นบนนะครับผมครับเด่นบนที่ เดินมายาวนะครับผม เดินมา ยาวนานนะครับเป็นสูตรเก่าครับผมครับเป็นสูตรเก่า เอออันนี้ เจออันนี้แล้วก็จะเขียนสักหน่อย กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับผมครับ กลับมาพบพ้อกันอีกเนาะครับเนาะ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับนาน ก็ด้วย ภารกิจหลายๆอย่างครับผมโอ้ยเว้าไทยเรามันตก เก้าหนึ่งเก้า สูตร เก่าๆคลิปเก่าๆนะครับ ไม่ใช่คลิปเก่าๆสูตรเก่าๆนะฮะ สูตรเก่าเอามา ไล่เรียบเรียงทำใหม่นะครับ เก้าหนึ่งเก้า เมื่อต่อมาออกหกสี่สอง หกสี่สอง ก็เข้าที่เลขสอง แล้วงวดต่อมา แล้วงวดต่อมา หกสี่สองหลักสิบสูตรก็คือสิบบนบวกสิบบนบวกสามบวกสี่นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายสูตรนะครับจะค่อยๆทยอยลงนะครับผม สูตรสิบบนบวกสิบบนบวกสามบวกสี่นะครับ สิบบนก็คือเลขสี่ สี่บวกสี่เท่ากับ แปด แปด บวกสามเท่ากับสิบเอ็ด หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า งวดที่ผ่านมาออก ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง อืมเข้าหลักสิบหลักหน่วย เข้าหลักหน่วยหลักหน่วยหลักสิบ นี่ก็เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ สูตรนี้ ทำมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้างวดหลุดแค่งวดเดียวนะครับ แล้วงวดที่มาสองตัว นะฮะ มีหนึ่งงวด สองงวด นะฮะมีสองงวด นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้างวดหลุดไปแค่งวดเดียวนะครับ ก็ยังไปต่อได้นะครับ เอ่อแล้ว งวดที่จะถึงนี่นะครับผม หลักสิบก็คือเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ สอง สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า นะครับ ไม่ทราบว่าเขาจะเดินต่อไหมนะครับแต่ก็อย่างนี้นะครับสิบห้างวดนะครับ สิบห้างวด หลุดไปแค่งวดเดียวนะครับผม และหลังจากนี้ผมก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองนะครับ ให้ดี กว่าเก่านะครับอันนี้ ผมก็ถือว่าเอาอะไรมาจากไหนเนี่ย <laughs> อันนี้ผมก็ถือว่า ผมทำดีกว่าเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนี่มาโลกหกเขกจักอีหยังเป็นอีหยัง ก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นนะครับคน ความรู้เรียนบ่สูงนะครับจบป หก แต่ก็ชอบวิชาช่างชอบศิลปะ ครับผม เอ้าว่าไปยังหลายแต่ ก็ขอฝากช่องนะครับผมครับช่องสัญญานักแสวงโชคครับผมครับ ฝากไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับเนาะเพื่อที่จะ แสวงหาซื้อลอตเตอรี่นะครับเนาะ ฝากช่องสัญญานักแสวงโชคนะครับผมครับ ฝากกดติดตามนะครับผมครับติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือน ในคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ กับขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามกันเนาะครับเนาะกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ กะ พบพ้อกัน คลิปหน้าครับผมครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับ